UHosNet นะครับ แล้วก็ของ จี ซี ด้วยภาคภาคเอกชนด้วยนะครับ มอบ หน้ากาก PAPR นะครับ ซึ่ง ช่วยป้องกันเชื้อ ที่จะเข้าไป ในตัวในจมูกในปากนะครับ ได้เป็นอย่างดี เพราะว่ามีความดันบวกนะครับ เชื้อโรคก็เข้าไม่ได้นะครับ ก็เครื่อง หน้ากากเนี่ยเดิมเนี่ยเราซื้อกันหลายหมื่นถึงเป็นแสนนะครับ แล้วก็ในช่วงวิกฤตหนักๆเนี่ยที่มีโรคระบาดหนักๆนี่ก็หาซื้อไม่ได้อีก เพราะว่าประเทศที่ผลิตเนี่ยเขาไม่ขายเขาเก็บเอาไว้ใช้เองนะครับ วันนี้เราก็ทำขึ้นมาได้สำเร็จนะครับ ในราคาที่ถูกมากๆนะครับ มีตั้งแต่แบบ สี่พัน บาท จนถึงแบบ เก้าพัน บาทนะครับ แบบที่เราเห็นนี่คือแบบ เก้าพัน บาทนะครับ เก้าพัน บาทนี่ก็ราคารวม รวมถึงไอ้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 เครื่องพ่นออกซิเจนออกมาให้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมัน มันเป็น ประดิษฐกรรมระดับโลก นะเพราะว่าคุณภาพ ก็ไม่ได้แพ้นะครับ คิดว่าดีกว่าด้วยซ้ำของที่ผลิตกันอยู่เวลานี้ในโลก ส่วนราคาที่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ เรา สามารถผลิตได้ในราคาที่ อาจจะถึงหนึ่งในสิบของที่เขาผลิตเลยล่ะนะครับ อันนี้ก็ เป็นอะไรที่น่าดีใจนะครับ น่าดีใจก็เพราะว่าต่อไปเนี่ยนะครับในอนาคตเนี่ยก็อาจจะมีโรคระบาดอื่นๆมาอีกนะครับ เราก็จะยิ่งพร้อมมากขึ้นนะครับ แล้วก็เมื่อไปคิดรวมกับที่ว่าวัคซีนเราก็ทำได้แล้วนี่นะครับ ก็ทำให้เรามีความมั่นใจว่าหมอพยาบาล นักสาธารณสุขของเราที่เก่งอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์นะครับ มีวัคซีนนะครับ มีเครื่องมือป้องกันส่วนบุคคลอะไรที่ ที่ผลิตเองได้ในประเทศคุณภาพสูงนะครับ ได้ได้ได้อีกด้วยนะครับ ก็เป็นนิมิตหมายที่ดี แล้วก็ผู้ที่ ประดิษฐ์นะครับ หน้ากาก PAPR นี่นะครับ ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ เป็นเป็นอาจารย์หมอทางด้านวิสัญญีแพทย์นะครับ อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู นะครับ ท่านก็ไม่เคยมีการฝึกอบรมอะไรที่จะมาเป็นนัก วิจัยนักนวัตกรรม นักประดิษฐ์อะไรเนี่ยนะครับ ท่านก็คิดเอาจาก สิ่งที่ท่านมีความรู้อยู่ประสบการณ์ที่ท่านเคยใส่เครื่องมือต่างๆ ใส่ชุดป้องกัน ตนต่างๆเนี่ยนะครับ แล้วก็คิด